โรคที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำในร่างกายเสมหะเพราะน้ำเรื่องของการเป็นไข้หวัดมีเสมหะการหอบหืดลงน้ำส่วนกลางมาเรื่องของปอดโรคของกระเพาะเรื่องของระบบการขับถ่ายนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ระวังนะคะให้ระวังแต่ไม่ใช่ยัดเยียดโรคให้คนที่เป็นธาตุน้ำเป็นธาตุเจริญเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมักจะเจ็บป่วยด้วยโรคพวกนี้คนที่เป็นธาตุไฟเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยเกี่ยวกับโรคกับระบบการการย่อยอาหารโรคการอักเสบคนที่เป็นธาตุลมก็เกี่ยวกับระบบการไหลเวียนของเลือดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายเลยเราไม่ให้เป็นหวัดง่ายเนี่ยที่จะต้องอะไรคะยังไม่ต้องไปเปิดดูว่ารสอะไรอ่าเดาเลยเราทานของเปรี้ยวๆของขมๆเห็นไหมคะไม่ต้องไปดูเลยเพราะนั้นเนี่ยถามว่าต้องไปจำไหม การที่เราจะเป็นหวัดหรือระบบการที่ท้องผูกเนี่ยเราต้องทานของอะไรคะทานรสเปรี้ยวๆถูกไหมคะทานรสเปรี้ยวๆหรือไม่ให้เป็นหวัดคือทานรสขมเพราะฉะนั้นคนที่เป็นธาตุน้ำต้องทานที่เป็นรสเปรี้ยวรสขมที่มากกว่ารสอื่นก็เหมือนกันตัววิทยากรจะไม่ต้องพูดเพราะมันก็ซ้ำกับเมื่อกี้ใช่ไหมคะว่าขม นะคะผลไม้ก็เป็นพวกเนี่ยค่ะมะนาวส้มสับปะรดต่างๆนะคะเอาพวกนี้มาทำ ทำมาเป็นอาหาร นะคะต่อไปธาตุสุดท้ายสามเดือนสุดท้ายคือธาตุอะไรคะเดือนอะไรคะ ขอมือค่ะ นี่นะคะผู้นี้เป็นผู้ที่หนักแน่นนะคะ เกิดเดือนนี้รูปร่างสูงใหญ่แข็งแรงค้อนคำตกดำแล้วก็สุขุมรอบคอบรักสงบนะคะมีเป้าหมายในชีวิตสูงสูงอดทนนะคะมนุษยสัมพันธ์ดีเอื้อเฟื้อแต่นี่เป็นธาตุดินน่ะหนักแน่นบางทีไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอ่ะแต่จริงๆเนี่ยเขาเป็นคนที่ว่าถ้าถ้าเชื่ออะไรแล้วไม่ค่อยเปลี่ยน นะคะจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็บอกว่าขัดแย้งบางทีก็บอกว่าในจริงๆในความที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยโลกของเราเนี่ยทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปตลอดเราก็จะเกิดการขัดแย้งกับตัวเองว่าเอ๊ะวันนี้มันใช่มันเป็นอย่างที่เราคิดแต่ต่อไปเอ๊ะมันไม่ใช่หรือคนอื่นทำไมมันเปลี่ยนแปลงไปมันก็จะเกิดความเครียดที่อยู่ในตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปรับปรับปรับให้เกิดอะไรคะปรับตัวเองว่าให้ตามล้อไปตามกับกลุ่มล้ำล้อไปตามกับกับของโลกที่เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นสุขภาพของคนที่เป็นธาตุดินจะแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่ายแต่เจ็บป่วยจะลงที่อะไรคะลงที่หัวใจให้ระวังเรื่องของหัวใจระวังเรื่องของระบบเรื่องทางเดินอาหารแล้วก็เรื่องของระบบการขับถ่ายแล้วก็การปวดเมื่อยต่างๆนะคะอันเนี้ยเพราะฉะนั้นเห็นแล้วไหมคะได้ละสี่ธาตุทั้งหมดละ เพราะนั้นเราก็จะเข้าไปดูเลยว่าแต่ละคนเป็นธาตุอะไรเราก็ต้องปรับปรับปรับที่ง่ายที่สุดในเรื่องของร่างกายไปละ นะคะแต่ที่สำคัญคือเรื่องของจิตใจเพราะว่าการที่ไม่รู้ตัวตนของเราเนี่ยเป็นแต่ละธาตุเนี่ยเราก็จะอะไรคะติดกับดักตัวเองตรงนี้เราก็ก่อให้เกิดความเครียดเพราะนั้นเนี่ยเราก็เกิดจะเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องของทางด้านของจิตเพราะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าเรื่องของธาตุเจ้าเรือนถึงได้นำมาใช้ในการที่เรื่องของอะไรคะรักษากายรักษาจิตอันนี้เห็นแล้วใช่ไหมคะเริ่มลองไปลองดูนะคะเริ่มตรงนี้เลยไปดูคนที่บ้านเลยค่ะว่าเดือนอะไรลองคร่าวๆลองจับดูซิว่าใช่ไหม แล้วก็ปรับปรับกันนะคะปรับกันเข้าหากันนะคะหรือในที่ทำงานเราก็ไปดูเอ๊ะน้องคนนี้ที่ทำงานนี่เขาเป็นอย่างนี้แล้วต่อไปเนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรคะมันจะเป็นสัมพันธภาพการอยู่ในสังคมอันนี้คือคู่มือในการใช้ให้เรามีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเพราะการปรับเข้าหากันนะคะสามารถนำไปใช้ดูเข้ากับว่าคนไข้ที่เราเป็นที่เราจะเป็นจิตอาสาคนไข้คนนี้เราจะมีใช้วิธีการไงในให้คำแนะนำใช่ไหมคะถ้าเป็นธาตุไฟก็อย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่า คือคือค่อยๆเขาจะทำด้วยตัวเขาเองค่อยๆแล้วก็ส่วนคนธาตุลมก็เขา เปราะบางนะคะหรือคนธาตุน้ำก็ง่ายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆดูเป็นนักจิตวิทยาเข้าไปเลยค่ะอันนี้ก็คืออันนี้ขอให้ได้ใช้ให้เป็นประโยชน์ ตอนนี้เหลือเวลาอีกเท่าไหร่คะ คะ สิบ
สิบห้านาที
ให้ถามเพราะอยากอยากอะไรไหมคะไม่ได้ที่ที่ที่ถามว่าเวลาเหลือเท่าไหร่นี้ไม่ใช่เหลือนะคะอยากให้เป็นระบบของ two way communication ก็คือถามแล้วเพราะเมื่อกี้ได้ได้พูดไปแล้วนะคะ ได้ได้พูดไปแล้วว่าเนี่ยการดูแลเรื่องของตรงนี้การใช้หลักของธรรมานามัยเพื่อเราจะใช้หนึ่งดูแลตัวเราเองตรงนี้ดูแลเรื่องของกายอาหารการกินต่างๆแล้วเนี่ยใครมีคำถามอะไรที่จะถามคะ ค่ะ
ต้องนับตั้งแต่วันปฏิสนธิแล้วเราจะนับยังไงคะ
ก็จากอันนี้ค่ะ อ๋อค่ะเมื่อกี้ที่ถามคำถามก็คือถ้าถามว่านับจากวันปฏิสนธิเมื่อกี้ที่เราบอกว่าใครเกิดเดือนอะไรเนี่ยเราจับจากเดือนตรงนั้นเลย ผู้ที่เกิดในเดือนเลยค่ะไม่ต้องย้อนแล้วค่ะเพราะเมื่อกี้อย่างที่บอกแต่ว่าตัวตัวเมื่อกี้ที่วิทยากรบอกว่าให้บอกว่ามันเป็นวันปฏิสนธิเพื่อให้แสดงให้เห็นความสำคัญของเขาว่าในวันที่เราปฏิสนธิมีความสำคัญจริงๆนะว่าชีวิตเล็กๆที่อุบัติขึ้นที่บอกเลยว่ามันจะซึมซับเอาคุณสมบัติของอิทธิพลของธรรมชาติและสิ่งต่างๆที่ติดตัวเรามาเป็นเหมือนรหัสพันธุกรรมนะคะเพราะฉะนั้นจากวันเดือนปีเกิดตรงนี้เขาจะให้เรามาเลยค่ะที่เกิดในเดือนอะไรอันนี้ได้เลยค่ะว่าเป็นธาตุอะไรเกิดเดือนอะไรนะคะ
ค่ะ
เกิดพฤษภาใช่ไหมคะเป็นธาตุลมนะคะอันนี้ได้เลยคือก็เป๊ะไปเลยว่าเกิดในเดือนอะไรนะคะค่ะแล้วคิดว่าจะใช้ คิดว่าจะใช้ได้เป็นประโยชน์ไหมคะ
กินอาหารของคนธาตุอื่นน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคำถามก็คือบอกว่าชอบกินอาหารของคนธาตุอื่นเราต้องเป็นหมอของตัวเราเองถ้าเราชอบกิน เราชอบกินนั่นคือร่างกายเราบอกอ่ะ เราบอกเราต้องการก็ต้องกินเข้าไป เราชอบอาหารญี่ปุ่นเดี๋ยวจะหาว่าทำไมจะต้องไปมองว่าชอบมากน้องน่ารักน้องตุ้ยน่ารักมากตรงมากดีชอบอาหารญี่ปุ่นก็ต้องทานเข้าไปเพราะว่าทานแล้วมีความสุขแต่นานๆจริงถ้าเราทานเราต้องเราจะปรับไปเองว่าถ้าเราทานไปเยอะๆเกิดมันไม่ค่อยดีเราต้องมาทานหาเอาสิ่งที่ดีเพราะตอนนี้เราเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะเราควรต้องทานอาหารอะไรที่เป็นประโยชน์เราก็ปรับเข้าไปแล้วร่างกายเราจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นเราจะปรับเองด้วยตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นชอบทานอาหาร
ไม่มีผักบุ้งไม่มีมะม่วงอะไรพวกนี้เราชอบกินแต่พวกนี้
ปกติเป็นธาตุเกิดเดือนพฤษภาเป็นธาตุลมต้องทานอาหารรสเผ็ดร้อนทานบ้างไหมคะ
ทาน
ทานชอบไหมคะ
ชอบแต่ว่าแต่ก็ชอบผักบุ้ง
เห็นไหมคะ โอ้ยดี
คนธาตุอื่น
เออดีมากเลยค่ะดีมากถูกต้องเลยคำถามนี้นะคะคนเป็นธาตุลมทานอาหารที่ชอบทานเผ็ดร้อนนี่แสดงว่าร่างกายคุณเป็นธาตุลมอ่ะคุณระบบการไหลเวียนอ่ะเขาจะบอกว่าคุณต้องให้ร่างกายร่างกายจะบอกให้คุณต้องใส่เข้าไปเพราะคุณก็เลยทานรสเผ็ดร้อนที่เพิ่มอยู่แล้วแต่กลับไปเป็นชอบทานผักบุ้งทานอะไรด้วยมันถูกต้องค่ะเพราะร่างกายของคุณมีธาตุไฟอยู่ด้วยถ้าเราทานแต่เผ็ดร้อนอย่างเดียวบำรุงแต่ธาตุลมธาตุไฟก็แย่ธาตุน้ำก็แย่โรคภัยไข้เจ็บจากธาตุต่างๆมันก็จะมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องก็คือจะต้องทานบำรุงทุกธาตุ ทานให้ครบทุกอย่างอย่างเช่นยกตัวอย่าง อย่างเมี่ยงคำจะเป็นอาหารที่ปรับธาตุได้หมดจะยกตัวอย่างที่ง่ายที่ทำไมถึงยกถึงเมี่ยงคำเมี่ยงคำหรือยำอะไรก็ตามนะคะหรือน้ำพริก หายำถั่วพูก็ตาม คือยกตัวอย่างของเมี่ยงคำในเมี่ยงคำหนึ่งจานที่มีเป็นพื้นฐานมีผักมีผักใบชะพลูเป็นรสอะไรคะ เผ็ดร้อนใช่ไหมคะ มีมีขิงใช่ไหมคะมีขิงมีหอมอันนี้จะบำรุงสำหรับคนธาตุลมจะใส่อันนี้เยอะหน่อยในเมี่ยงคำหนึ่งคำแต่ในเมี่ยงคำพื้นฐานต้องใส่ทุกอย่างมาถึงจะอร่อยมาถึงบำรุงทุกธาตุใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบำรุงธาตุลมเราใส่เราก็จะมีใบใบไม่ต้องใส่หลายชิ้นก็ได้เพราะว่ามันมีหลายอย่างหลายชนิดจะมีใบชะพลูจะมีขิงจะมีหอม มะนาวมะนาวจะเป็นรสเปรี้ยวกับรสขมบำรุงธาตุอะไรคะธาตุน้ำเห็นไหมคะใส่ให้มันเยอะหน่อยคนธาตุน้ำใส่ใส่ใส่มะนาวกับตรงนี้ให้มันเยอะคนธาตุไฟจะใส่มะนาวเยอะเพราะเปลือกมะนาวจะรสขมคนธาตุดินจะใส่อะไรคะฝาดหวานมันเค็ม นะคะบำรุงบำรุงก็จะใส่พวก ถั่วใช่ไหมคะมะพร้าวหรือน้ำจิ้มเยอะๆตรงนั้นหวานๆเพราะฉะนั้นในเมี่ยงคำเพราะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะปรับให้เหมาะกันได้เลยนั่นคือหมายความว่าเราต้องทานอาหารให้บำรุงให้ทุกธาตุแล้วทานธาตุที่เป็นธาตุเจ้าเรือนของเราเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บภาวะสุขภาพของโรคประจำ ธาตุนั้นๆนะคะค่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นน้ำพริกผักน้ำพริกเนี่ยเราก็ทานได้ถ้าเป็นธาตุไฟเราก็ทานผักพวกผักจิ้มเยอะๆหน่อยใช่ไหมคะถ้าทานเป็นเอ่อเป็นคนธาตุน้ำก็ทานให้มันน้ำพริกที่เป็นรสเปรี้ยวให้มันนำหน่อยนะคะถ้าเป็นธาตุอะไรคะ ธาตุลมใช่ไหมคะก็ทานให้มันเผ็ดหน่อยแต่ไปแต่ไปทานให้มันถ้าอายุมากถ้าหรืออันนี้ยังแค่เป็นพื้นฐานยังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บถ้าคนเป็นธาตุลมนะคะแล้วเป็นโรคกระเพาะอาจารย์บอกว่าให้ทานรสเผ็ดร้อนน่ะ ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะก็ทานให้มันกลางๆหน่อยเป็นพวกขิงพวกใบกะเพราโหระพาขมิ้นขาวมันเผ็ดร้อนกลางๆหรือหรือ ขิงผัดขิงอะไรพวกนั้นได้นะคะอันนี้พอได้ได้ได้แนวคิดแล้วนะคะคือการใช้ไม่ต้องทำอะไรที่บอกว่าชีวิตเนี้ยเราก็ต้องไปฝากท้องกับแม่ค้า ใช่ไหมคะกับคุณแม่เหมือนกันสมัยก่อนเราฝากกับคุณแม่ที่บ้านพอเราโตเราแยกบ้านเราก็ไปฝากคุณแม่เหมือนกันกับคุณแม่ค้าเพราะนั้นก็ไม่เป็นไรก็กับข้าวที่ก็ทำเราก็คือตรงนี้เอาเข้ามาปรับนะคะก็คือในอาหารไทยเท่านั้นเองในอาหารค่ะ